สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่านวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ Fear and Greed Index อยู่ที่ ห้าสิบ จากเมื่อวานนี้ สี่สิบเก้า คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆที่พูดถึงสิ่งที่ผมจับตาดู ในสัปดาห์หน้านะครับ เหลืออีกไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงจะเข้าสู่วัน Valentine's Day นั้นเพื่อน วันแห่งความรักในปีนี้จะตรงกับวันประกาศผล ซี พี ไอ Data สหรัฐอเมริกานะครับ ดัชนีราคาผู้บริโภค เดือนมกราคมจะมาออก สิบสี่ กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นหนุ่มๆสายเลือดบล็อกเชน วางแผนวาง budget กันให้ดีนะครับ ใครจะซื้อดอกไม้ช่อใหญ่จะ มีแผนซื้ออะไรแพงๆให้คนที่คุณรักเนี่ย หลายคนมองว่า ตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคกับสูตรการคำนวณใหม่เนี่ย มันค่อนข้างอันโนนนิดนึง มีทั้งคนที่มองว่ามันอาจจะออกมาดีกว่าที่คาดการไว้ เพราะสูตรคำนวณใหม่มันอ้างอิงกับโลกความเป็นจริงมากกว่า กับกลุ่มคนที่มองว่า สูตรใหม่เนี่ยไม่ได้มีผลกระทบอะไร และสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคม ส่งผลทำให้สินค้าและบริการในสหรัฐอเมริกาในเดือนมกราคมเนี่ยมันราคาแพงขึ้นนะครับ ก็ต้องมาลุ้นว่าจะเป็นวาเลนไทน์ที่แดงเดือดหรือเขียวขจีนั้นเพื่อน อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจับตาดูก็จะเป็นข่าวที่เราพูดถึงเมื่อวานนี้เกี่ยวกับ Paxos Trust Company บริษัทที่ออกเหรียญ Stablecoin ให้กับ Exchange Binance ตอนนี้กำลังถูกสืบสวนสอบสวนจากหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐนิวยอร์ก และณวินาทีนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีข่าวออกมาว่าเขาสืบสวนสอบสวนอะไร อย่างที่ผมเรียนเมื่อวานนี้นะครับ โฆษกของหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยเขาบอกว่า สืบสวนสอบสวนเพราะเขาต้องการปกป้องผลประโยชน์ของนักลงทุน ซึ่งแน่นอน เขาต้องการ หลายคนมองว่าเขาต้องการโจมตีเหรียญ stablecoin นะครับ ต้องการโจมตีได้ใบสั่งมาจาก เอส อี ซี หรือเปล่านะครับ มาสกัดขา stablecoin ซึ่งทุกอย่างในโลกคริปโตเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำ DeFi คุณทำ เอ็น เอฟ ที สุดท้ายต้องมาพักที่ stablecoin และถ้า stablecoin ถูกโจมตี มันอาจจะมีผลโดยรวมนะครับ เพราะนั้นจับตาดูข่าวนี้ให้ดี เมื่อวานนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับ กองทัพสหรัฐกับแคนาดา ยิงวัตถุปริศนาเหนือน่านฟ้าอเมริกาเหนือตกลงมานะครับ ก็อีกแล้วนั้นเพื่อนข่าวแบบนี้เนี่ย ตอนนี้ล่าสุดเห็นว่ากำลังสืบสวนสอบสวนอยู่ว่าไอ้สิ่งที่มันตกลงมามันคืออะไรนะครับ ผมเดาว่าเขาไม่เขียนข่าวเบาๆแน่นอน คงจะไม่เขียนข่าวว่า ตอนนี้เจอแล้วนะครับ วัตถุที่ตกลงมาเป็นแค่บอลลูนจากกรมอุตุจีน หรือของประเทศอะไรก็ตามนะฮะ ก็คงจะเขียนข่าวให้เข้มข้นนะครับ คงจะเขียนข่าวว่าเจอสิ่งที่ดูเหมือนกับเป็นการมา สอดแนมนะครับ สอดแนมประเทศสหรัฐอเมริกา สอดแนมในเขตที่มีอาวุธ ในเขตที่มีพลังงานนิวเคลียร์อะไรประมาณนี้นั่นเพื่อนคงจะไม่ใช่แบบเจอ ไม่เจออะไรแล้วก็ทุกคนแยกย้ายกลับบ้านนะฮะ คงจะไม่เขียนอย่างนั้น ก็มาลุ้นไปด้วยกัน พูดถึงวัน Valentine's Day นะครับ ใครที่ใช้ Dating App นะเตือนๆกันด้วยนั้นเพื่อนเหยื่อไม่ขาดสาย ล่าสุดรัฐแมสซาชูเซตส์ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็มีหญิงสาววัย สี่สิบ ปี เจอหลอกไป สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ เข้าไปใช้ Dating App แอปหาคู่ เจอหนุ่มโปรไฟล์ดี เข้ามาชวนลงทุนนะครับ มีโปรไฟล์เป็นนักลงทุน ตอนแรกชวนลงทุน ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ได้กำไร แม่สาวก็ใส่เงินเพิ่มเข้าไป ลงทุนไปลงทุนมาใส่ไป แปด ล้านบาทไทยนะครับ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หมดแล้วหมดเลย ตอนนี้หนุ่มคนนั้นก็หาตัวไม่เจอหายต่อมนั้นเพื่อน ก็ตอนนี้ อย่างที่เรียนนะครับ เหมือนกับ มาในทุกรูปแบบ เพื่อนสมาชิกในช่องคอมเมนต์เข้ามาบอกเนี่ยเจอสาวฮ่องกง เจอสาวสิงคโปร์นะครับ หรือว่าปลอมเป็นสาวฮ่องกงหรือสิงคโปร์เนี่ย เข้ามาใช้โปรไฟล์ดีๆ เหมือนเจ้าหญิง แล้วก็มาชวนเหมือนกับ จะเป็นตีสนิทชวนเป็นเพื่อนนะครับ ผมก็เจอนั้นเพื่อน ส่วนตัวผมก็เจอเข้ามา inbox บอกว่าจะมาเที่ยวเมืองไทย ต้องการปรึกษาเพื่อนจะแลกเงินยังไงนะครับ แต่เข้าไปส่องโปรไฟล์เนี่ย เหมือนซินเดอเรลล่า มีรถหรู มีซูเปอร์คาร์นะฮะ เหมือนลูกเศรษฐี ซึ่ง เราดูกระจกเรารู้เราไม่ใช่แบรดพิตต์เรารู้ว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากล เพราะนั้นระวังกันนิดนึงนะครับ เตือนเตือนกันด้วย เชื่อว่าคนในช่องนี้เนี่ยคงหลอกไม่ได้แน่นอน แต่ว่าเพื่อนๆเราบางทีเขาไม่ได้อยู่ในสายคริปโตอาจจะนั่งทำงาน ออฟฟิศหรือทำงานประจำที่ไม่มีเวลามานั่งฟังข่าวแบบนี้นะครับ ก็เตือนๆกันหน่อย ข่าวแบบนี้ออกมาทีไรเนี่ยกระทบอุตสาหกรรมคริปโตทุกครั้งนะครับ ก็วันนี้สั้นๆประมาณนี้นั่นเพื่อนหลายคนพรุ่งนี้ กลับไปทำงานกลับไปเรียน ขอให้ทุกคนมีสัปดาห์ที่ดีนะครับ สัปดาห์ที่มีแต่โชคดีเรื่องดีๆเข้ามา แล้วก็มีพลังในการทำงานต่อสู้ต่อไปนะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม